คุณผู้ชมครับวันนี้ขอเริ่มต้นด้วยที่เหตุการณ์ที่จังหวัดศรีสะเกษก่อนเพราะตอนแรกเนี่ยเหตุการณ์ครั้งนี้เอาจริงปกติเราไม่ค่อยจะได้ยินข่าวว่าผู้หญิงจะเป็นคนลงมือฆ่าคนนะฮะแต่เรื่องนี้ผู้หญิงคนนี้เป็นเจ้าหน้าที่ประจำศาลแล้วปรากฏว่าตัวเธอเองเนี่ยบุกเข้าไปยิงทนายนะฮะต้องถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เลยโดยตอนแรกเลยเนี่ยภาพจุดเกิดเหตุก่อนนะฮะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยคุณผู้ชมครับเขาได้รับแจ้งว่าทนายป๋องซึ่งเป็นทนายความชั้นหนึ่งเนี่ยนะฮะหรือว่าคุณกฤษอนุสินทนายป๋องถูกยิงครับคุณผู้ชมฮะแล้วตอนที่ไปเจอร่างทนายป๋องเนี่ยนอนตายอยู่ในบ้านปรากฏว่าตอนนั้นเองเนี่ยเห็นบอกว่าตัวของทนายเนี่ยถูกยิงเข้าที่หน้าอกนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็มีตรงบริเวณลำตัวกระสุนฝังในเนี่ย2
ค่ะ
นัดและนอกจากนี้กระสุนยังทะลุหลังด้วยนะครับอีก1 นัดคำถามก็คือมันเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ๆถึงมีคนบุกกล้ามายิงทนายอย่างโหดเหี้ยม คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าตอนที่ตำรวจเองเนี่ยเขาเข้าไปเจอศพเนี่ยนะฮะภรรยาของทนายอั๋นเนี่ยเห็นบอกว่าตอนเจอร่างทนายอั๋นเพราะว่า ภรรยาเนี่ยตอนเกิดเรื่องไม่ได้อยู่บ้าน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ปรากฏภรรยาช็อกเลย โดยทางภรรยาเองก็ตกใจว่ามันเกิดอะไรนี่ฮะ คือ ตอนนั้นเนี่ยทุกคนก็งงมากที่ทนายอั๋นโดนฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยม
ค่ะ
รู้สึกว่าจะมีญาติของคนตายด้วยใช่ไหมในที่เกิดเหตุมันมีประโยคนึงที่ญาติคนตายเนี่ยเข้ามาแล้วก็ร้องไห้แล้วก็โวยวายขึ้นมา
ค่ะ อืม
ลองฟังเสียงดูหน่อยนะฮะ
เอาหลอนนี่
โอ้ยนอ แล้วกูเสือกกับกูนอ
เอาหลอนนี่
โอ้ยนอ กูเขียดเนี่ย บอกเติ้ลแต่เมื่อวานนี่เมียอะไรเมียหลายเมียกับหลายด่าก็รับเป็นอะไรยิ่งมึงตาย เฮ้ยแต่กูเขียดเนี่ยกูบอกน้องตลอดกูบอกแล้ว
หลายยาปากหลายเมาทะเลยอยาเว้าหลาย
ว่าแมนบอกแต่เมื่อวานด่าบริมาก็สั่งบอกเมียหลายเมียหลายตาอีไรน่ะยังไม่ให้ปืนไม่กูจะไปแก้กันน้องกู โอ้
มอไซค์จอดอยู่นานนั่น
ย แต่ก็สั่งมันกูบอกแล้ว
คุณด้วยความเคารพญาติที่พูดเนี่ยประโยคนี้สำคัญนะฮะเพราะตำรวจเขาจะต้องไปสืบหาประเด็นขอเพลย์เสียงญาติอีกรอบหนึ่งฮะญาติใช้
ค่ะ
แล้วกูเสือกกับกูเนาะ
คำว่ากูเตือนแล้วกูเตือนแล้วกูโมโหจัง
เอาหลอนนี่
โอ้ยเนาะ
ฟังประโยคดีๆนะฮะ
กูเขียดเนี่ย บอกเติ้ลแต่เมื่อวานนี่เมียอะไรเมียหลายเมียกับหลายด่าก็รับเป็นอะไรยิ่ง
คุณผู้ชมได้ยินคำนี้ใช่ไหมครับด้วยความเคารพจริงๆนะฮะญาติกับทนายอั๋น
อืม ค่ะ
อย่าหลายเมียอย่าหลายเมียกูบอก
ทะเลยอยาเว้าหลาย
ว่าแมนบอกแต่เมื่อวานด่าบริมาก็สั่งบอกเมีย
แล้ว คุณผู้ชมเชื่อไหมครับวันนี้หลังจากเกิดเรื่อง
หลายเมียหลาย
ปรากฏว่า ทีมข่าวช่อง8เราไปได้วงจรปิดมือปืนเป็นผู้หญิงนะฮะแล้วเป็นเจ้าหน้าที่ศาลชื่อว่าชัญญาพันธ์วงจรปิดเธอเดินไปมอบตัวฮะให้คุณผู้ชมดูสักนิดหนึ่งหลังจากยิงเสร็จเธอไปมอบตัว
ค่ะ
นี่คือภาพเจ้าหน้าที่ประจำศาลมือปืนนะฮะที่พอก่อเหตุเสร็จ ดูภาพมุมอื่นหน่อยนะฮะเห็นบอกว่าวันนี้พอเขาเจอศพทนายอั๋นหลังจากนั้นชัญญาพันธ์นะครับได้เดินออกจากบ้านเอาปืน.38ไปมอบให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยระบุว่าตัวเองเนี่ยแหละ คือคนฆ่าทางฝั่งของทนายป๋องจนกระทั่งเสียชีวิตเหตุการณ์นี้ ทางด้านเจ้าหน้าที่เองมีการสอบสวนเนี่ยนะฮะว่าข้อเท็จจริงนี่ฮะ มันเกิดอะไรขึ้นนี่คือหลักฐานนะฮะเดินอย่างใจเย็นเลยแล้วก็ไปพบกับตำรวจสภ.กันทรารม โดยวันนี้หลังจากที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยชัญญาพันธ์ติดต่อขอมอบตัวตอนที่เราเดินทางไปถึงที่โรงพักวันนี้เมื่อตอนเย็นนะฮะน้องโป้งพงศพัฒน์ตามไปถึงโรงพักตัดภาพไปอยู่ที่โรงพักคู่กับวงจรปิดครับ เราเองเนี่ยได้รับทราบจากตำรวจมาว่าทันทีที่ชัญญาพันธ์เจ้าหน้าที่ศาลขอมอบตัวชัญญาพันธ์มีความประสงค์ให้ตำรวจฝากขังทันทีฮะ แล้วจะให้การในชั้นศาลเท่านั้น โดยเบื้องต้นเนี่ยนะครับเห็นบอกว่าตำรวจนำตัวฝากขังที่ศาลจังหวัดศรีสะเกษโดยตำรวจเนี่ย ต้องคุมตัวไว้ที่โรงพักก่อนเพราะตอนเธอเดินมามอบตัวเนี่ยปรากฏว่ามันเป็นเวลาที่ศาลปิดถูกไหมฮะพรุ่งนี้ถึงจะนำตัวเจ้าหน้าที่ศาลไปมอบตัวทีมข่าวของเราก็บังเอิญอีกคุณผู้ชมฮะดันไปเจอกับเพื่อนร่วมงานของชัญญพันธ์ก็คือคุณหฤทัยเราก็เลยถามบอกเอ๊ะทำไมเจ้าหน้าที่หญิงคนนี้ถึงก่อเหตุยิงกับทนายตายคาบ้านปรากฏว่าคุณหฤทัยเล่าให้ฟังว่าชัญญพันธ์ไม่เคยระบายอะไรให้เพื่อนๆฟังซึ่งถ้าเขาพูดให้ฟังจะไม่เกิดเรื่องแบบนี้ยอมรับว่าส่วนตัวรู้จักกับทางด้านของทนายป๋องใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็รู้จักกับทางด้านของ
ชัญพันธ์
ชัญญพันธ์เนื่องจากชัญญพันธ์เป็นเจ้าหน้าที่ศาลส่วนทนายก็ต้องมาศาลด้วยความเคารพอันนี้ถามความสัมพันธ์เขาสองคนคืออะไรกันแน่อยู่ๆผู้หญิงคนนี้บุกไปยิงทนายแล้วเมียเขากลับออกมาเมียก็ตกใจ เพื่อนบอกว่าเขาสนิทกันแต่ไม่รู้รายละเอียดทั้งนั้นแล้วที่สำคัญก็คือตัวเองได้มีโอกาสไปเยี่ยมชัญญพันธ์แล้วเธอเอาแต่ร้องไห้เนื่องจากยังช็อกมีเสียงของเพื่อนเปิดใจเรื่องนี้นะฮะ
เขาไม่ได้โทรหาพี่เลย พี่ก็รู้จักคนอื่น
อืม รู้จัก
รู้จักคนอื่น รู้จักเพื่อนๆ รู้จัก
เอาแล้วก่อนหน้านี้เขาเคยระบายให้พี่ฟังบ้างไหมปัญหา
ไม่เคย ไม่เคย
ไม่เคยเลย
ถ้าเขาระบายคงไม่มีอันนี้หรอก
อ๋อเขาทำงานที่ศาลมากี่ปีแล้วครับพี่
หลายปีแล้ว
หลายปีแล้วส่วนตัวพี่รู้จักกับทนายที่ตายไหมฮะ
รู้จัก
รู้จัก คือเขาสนิทกันยังไงพี่
ไม่รู้เลยเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา
ไม่รู้เลย อืมก่อนจะก่อเหตุเขาปรึกษาใครไหมพี่ทางครอบครัว
ไม่เลย ถ้าเขาปรึกษาก็คงไม่มีเรื่อง ใช
ครอบครัวแล้วส่วนตัวพี่เขามีครอบครัวอยู่แล้วไหมฮะ
่ ไม่
ไม่มีแฟนไม่มีลูก
มีลูก
อ๋อมีลูกแต่แม่ไม่มีแฟน อืม แล้วเท่าที่พี่คุยเขาพูดอะไรกับพี่บ้างไหม เขาไม่พูดเลย
ก็คงช็อกค่ะ
เออ คงช็อกเอา
พี่ก็ยังช็อกเลย
เห็นมันมีมีดอยู่ในที่เกิดเหตุด้วย
อันนั้นไม่รู้ว่าพี่มาทีหลังจริงๆ พี่มาทีหลังจริงๆพี่มาเนี่ยพี่มาวิ่งเพื่อจะประกันเฉยๆ
อืม อืม อืมอ๋อแล้วพี่ได้คุยกับ
ครับอย่างที่บอกนะฮะหลังจากเกิดเรื่องทางเจ้าหน้าที่ศาลชัญญพันธ์เดินทางไปมอบตัวขอดูภาพตอนตำรวจสอบปากคำและนี่คืออาวุธนะฮะที่ใช้สังหารทางด้านของทนายป๋อง อย่างที่บอกว่าพอทนายป๋องถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยมเลยเนี่ยนะฮะวันนี้ทางด้านของภรรยาทนายป๋องขอไม่ให้สัมภาษณ์อะไรทั้งสิ้นอันนี้เข้าใจได้หัวอกของเมียเพราะยังคงอยู่ในอาการตกใจแต่คนที่ออกมาพูดเรื่องนี้ก็คือพี่สาวนะครับของทนายป๋องคุณอรไทยวันนี้ก็ได้เล่าให้เราฟังเหมือนกันเนี่ยนะครับคุณอรไทยบอกเสียใจมากเพราะทนายป๋องเนี่ยแกเป็นทนายที่ดีนะครับมีแต่คนรักใคร่เคารพนับถือไม่นึกว่าอยู่ๆชัญญาพันธ์เจ้าหน้าที่ศาลจะบุกมาฆ่าตายถึงในบ้านลองฟังเสียงพี่สาวทนายป๋องฮะ
ค่ะ
คนนี้
ก็มาเรื่อยๆค่ะ
อืม โดยนิสัยส่วนตัวแล้วพี่แกเป็นคนยังไงครับ
เขาเป็นคนตรงพูดตรงมาก ค่ะ
แล้วเหตุที่เกิดขึ้นนี้คุณพี่พอรู้ไหมครับว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่ครับ
ยังไม่รู้ค่ะ
ตกใจไหมครับกับเหตุการณ์นี้
ตกใจมากค่ะ เข่าอ่อนเลย
เคยคิดมาก่อนไหมครับว่าจะเข้ามาถึงบ้านแล้วก็มา
ไม่คิดเลย ค่ะ
ครับเราอยากให้ทางการดำเนินการยังไงบ้างครับกับเคสนี้
ก็ต้อง
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นหลังจากที่เขายิงเสร็จเขาแวะกลับบ้านถูกไหมฮะแล้วชัญญาพรก็เลยเดินมานะฮะในวงจรปิดที่ช่อง8ได้มาจากบ้านเขาไปโรงพัก2
ค่ะ
กิโลนะฮะล่าสุดวันนี้คนที่ทำงานบ้านทนายก็คือคุณพร้าวเราก็ถามว่าคุณพร้าวมันเกิดอะไรขึ้นคุณพร้าวบอกว่าจริงตอนเกิดเรื่องภรรยาของทนายป๋องเนี่ยเขาไปเข้าเวรอยู่ที่โรงพยาบาลทนายป๋องเนี่ยแกอยู่บ้านคนเดียวแล้วทางฝั่งของคุณพร้าวก็บอกว่ารู้จักกับทนายป๋องมา10 ปีทนายแกเป็นคนดี สอบปากคำชัญญพันธ์เนี่ยนะฮะ เราก็เลยถามว่าแล้วผู้หญิงคนนี้ที่ตำรวจเขากำลังเค้นอยู่เนี่ยผู้หญิงคนนี้เป็นใคร
อืม
คุณผู้ชมครับก็คุณพร้าวใช้คำว่าเขาสนิทกับทนายส่วนจะมากจะน้อยเนี่ยเดี๋ยวรอให้ตำรวจเป็นคนพูดดีกว่าแล้วเข้าใจว่าทนายก็ต้องไปศาลก็เลยไปเจอกับชัญญพันธ์แต่ยังไงขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวทนายด้วยนะฮะเพราะกรณีนี้จะยังไงก็ตามแต่คุณไม่มีสิทธิ์ไปฆ่าเขาฟังเสียงคุณพร้าวหน่อยฮะเพราะตอนที่เกิดเรื่องคุณพร้าวบอกว่าผมไม่รู้มาก่อนเลยว่าผู้หญิงนี้จะบุกเข้ามาแล้วฆ่าทนายที่สำคัญยอมรับตกใจมากเพราะทนายเป็นคนดีและเป็นเจ้านายผมด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม
อยู่บ้านผู้เดียวครับ
อยู่คนเดียว
ครับ
แล้วคนที่ก่อเหตุนะฮะ
คนที่เกิดที่ศรีเกตเป็นผู้พิมพ์ผู้บักษานะ
เออเขาแล้วเขารู้จักกันนานนะฮะ
10 กว่าปีแล้ว
10 กว่าปีแล้ว
ครับ
เขาเป็นอะไรกันนะฮะ
เป็น
แล้วปกติเขามาบ้านหลังนี้บ่อยไหม
บ่อยอยู่ครับ
แล้วเขาเคยทะเลาะกันให้ลุงเห็นไหม
บ่หู
ไม่เคยเลย
บ่คงตัวนี้บ่ตาย
แสดงว่าตอนเกิดเหตุเขาอยู่บ้านกันสองคน
ครับ
ลุงขับรถผ่านไปผ่านมาเห็นรถเขาเข้ามาจอดไหม
บ่ได้มาเลยตัวนี้
ไม่เห็นแล้วปกติผู้หญิง
เดี๋ยวนี้เขาบอกโทรไปบอกว่า
อืม
ทนายใต้เด้อก็เลยออกมา
ได้ยินเสียงปืนไหมตอนเกิด
บอกครับผม
ไม่มีใครได้ยินเลย
อยู่บ้านกับเมียผมโมโหนะ
อ๋อ
เพียงแต่ว่าเขาโทรไปบอกว่าลูกพี่ตัวใต้เด้อก็เลยมา
เออแล้วมาถึงทันศพอยู่ในบ้านปะ
บอกครับ
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวทนายป๋องด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ